ภายในงานคณะสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายรูปหล่อพระประธาน ประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึก และมหารัตนวิหารคต โดยมีกัลยาณมิตรแก้วบูดเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรสิริวัล บานวอล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนา โดยพระมหากรกฎกระชชโย นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ และยังได้ร่วมกันรักษาสมบัติพระศาสนาด้วยการทำความสะอาดห้องปฏิบัติธรรม เช็ดพรม เก็บโต๊ะเก้าอี้ให้เป็นระเบียบ เก็บกวาดพื้นที่ในครัวและหอฉัน ให้สะอาดตามหลักความดีสากล UG5 ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ